กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ์ตูน Delivery ครับและสำหรับวันนี้เปลี่ยนเรื่องบ้างเรามาที่เรื่อง Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญกันและสำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปเรื่องราวของเป็ดนักต้มตุ๋น Le Quack นั่นเองใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฮะก็ฝากกดด้วยและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป Le Quack เป็นเป็ดนักต้มตุ๋นสัญชาติฝรั่งเศสผู้โดดเด่นด้านการปลอมตัวและมาพร้อมกับดวงที่เฮงแบบสุดๆมีบทบาทเป็นตัวร้ายอันดับสองรองจากแคสนั่นเอง Le Quack ปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่ สอง บี ชื่อตอนว่า ด็อกเตอร์ Le Quack Amnesia Specialist โดยในตอนนี้เมเรียลได้เจอกับอุบัติเหตุหัวกระแทกจนความจำเสื่อมจำใครไม่ได้เลยทำให้เคอเรตเนี่ยส่งอีเมลออกไปเพื่อหาหมอมารักษาเธอซึ่งด้วยความดวงเฮงของแควกก็ทำให้มันได้รับอีเมลแล้วก็เลยปลอมตัวมาเป็นแพทย์ประสาทเพื่อหวังจะแอบเข้ามารูดทรัพย์บ้านครอบครัวแบ็คโดยมันพยายามใช้สารพัดวิธีมาฟื้นความจำของเมเรียลเพื่อหวังให้เธอเนี่ยบอกที่ซ่อนทรัพย์สินในบ้านให้มันแต่ก็โดนเคอเรตมาคอยขัดขวางเรื่อยๆจนสุดท้ายมันคิดจะจัดการกับเคอเรตด้วยเครื่องดูดฝุ่นแต่ดูดของเข้าไปเยอะนิดหนึ่งทำให้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยระเบิดเข้าให้ก่อนที่มันจะโดนพวกตำรวจที่เคอเรตเรียกมาจับตัวไปในที่สุดส่วนด้านเมเรียลนั้นหลังจากที่เลอแควกใช้ค้อนทุบหัวก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งเรื่องราวเหมือนจะจบแบบ happy ending ถ้าไม่ใช่เพราะว่าโชคชะตานั้นเข้าข้างแควกทำให้รถตำรวจที่จับไปเนี่ยคว่ำกลางทางและมันเนี่ยก็หนีรอดออกมาได้ ต่อมาในซีซั่นที่สอง อี พี ที่ เจ็ด เอ ชื่อตอนว่า Nowhere ที วี Le Quack ได้แอบทำลายเสาอากาศบ้านครอบครัวแบ็คทำให้ดูทีวีไม่ได้ก่อนจะปลอมตัวเป็นช่างซ่อมทีวีมาแอบดัดแปลงทีวีให้กลายเป็นเครื่องสะกดจิตและสะกดจิตอุสทิสกับเมเรียลให้ไปจัดการกับเคอเรตแล้วคอยล้างสมองคู่สามีภรรยานี้ไปเรื่อยๆก่อนจะบอกให้ทั้งสองเนี่ยไปขโมยเงินรางวัลลอตเตอรี่มาให้กับมันซึ่งแผนของมันก็เป็นไปได้ด้วยดีสองสามีภรรยานำเงินมาได้แต่เคอเรตที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋านั้นก็ได้คอยโปรยเงินไว้ตามทางที่สองสามีภรรยาขับรถหนีเพื่อให้ตำรวจสามารถตามรอยมาได้ซึ่งร่องรอยนั้นก็ได้นำพาไปสู่ฐานของแควกที่ตอนนี้มันพบว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยโดนโปรยไปจนหมดเลยจะจัดการกับเคอเรตทั้งสองก็เลยสู้กันด้วยการเปิดช่องทีวีไปมาเพื่อให้รายการในช่องยิงของออกมาใส่อีกฝ่ายตั้งแต่ลูกธนูยันตอร์ปิโดจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของแควกและมันก็โดนพวกตำรวจมาตามจับได้อีกครั้งแต่โชคชะตาก็ยังคงเข้าข้างแควกเมื่อมันจัดการเผาเรือนจำในคืนนั้นและหนีออกมาได้อีกครั้งแหมโชคดีจริงๆ หลังจากนั้นแควกก็มีบทบาทเป็นตัวประกอบเล็กๆน้อยๆในบางตอน ก่อนจะมีบทเด่นอีกครั้งในซีซั่นที่ สี่ อี พี ที่ สาม เอ ชื่อตอนว่า Le Quack Balloon แควกได้ขับบอลลูนมาที่บ้านแบ็คเพื่อหลอกพาเมอเรียลขึ้นบอลลูนไปเอาวัตถุดิบทำคุกกี้ที่สวีเดน ซึ่งเมอเรียลก็หลงเชื่อขึ้นบอลลูนไปก่อนที่จะโดนแควกเนี่ยทิ้งบันจี้จัมป์ลงจากบอลลูนเป็นระยะเพื่อฝึกให้เธอดิ่งไปขโมยเงินจากหมูออมสินยักษ์ของชาวสวีเดนเมื่อทั้งคู่เดินทางไปถึงแล้วทำให้เคอเรตต้องตามไปช่วย โดยมีอูสทีที่ตอนนี้แว่นหาย มองอะไรไม่เห็นติดมาด้วย ซึ่งทั้งสองก็ได้เดินทางตามบอลลูนไปอย่างไม่ลดละผ่านประเทศต่างๆ มากมายจนมาถึงสวีเดนในที่สุด และแควกก็หลอกให้เมอเรียลขโมยเงินจากหมูออมสินมาได้ทำให้ทหารที่คุ้มกันเงินอยู่จัดการยิงบอลลูนด้วยปืนใหญ่จนตก ซึ่งเมอเรียลก็ได้เคอเรตที่ใช้ปืนใหญ่ยิงตัวเองออกมารับได้ทัน ส่วนเลอแควกนั้นก็รอดมาได้เพราะว่าโดดร่มทัน แต่ก็ต้องเสียเงินที่ขโมยมาทั้งหมดไปพร้อมกับบอลลูน แต่ก็ยังโชคดีอยู่ดีแหละ เลอแควกปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในซีซั่นที่ สี่ อี พี ที่ สิบเอ็ด บี ชื่อตอนว่า Ball of Revenge เมื่อมันและวายร้ายคนอื่นๆ ได้แก่แคส แบ็คแพนเดอร์ควีน เวอร์โม เคจันฟ็อกซ์ และบิ๊กโท ได้ถูกอูสทีเรียกตัวมาเพื่อร่วมมือกันจัดการกับเคอเรตโดยเริ่มจากจับเมอเรียลเป็นตัวประกันเพื่อล่อเคอเรตออกมา ก่อนจะจัดการรุมเคอเรตโดยการปาบอลใส่จนกว่าจะตาย โดยมีแควกเป็นกรรมการที่โคตรไม่แฟร์ และเคอเรตก็โดนพวกวายร้ายรุมปาบอลใส่อยู่ฝ่ายเดียวจนสะบักสะบอม แต่ก่อนจะโดนเหล่าวายร้ายจัดการนั้น เมอเรียลก็ได้บอกว่าต้องมีสักอย่างแหละที่เคอเรตเนี่ยเหนือกว่าพวกวายร้ายทั้งหมดพวกนี้แน่ นั่นทำให้เคอเรตสูดลมหายใจเต็มปอด ก่อนจะร้องออกมาอย่างสุดเสียงจนพื้นที่ที่พวกแควกยืนอยู่เนี่ยถล่มลงไป และหลังจากนั้นก็ไม่ทราบชะตากรรมอีกเลย เป็นอันจบเรื่องราวของแควกลงในที่สุด ซึ่งคราวนี้ดวงเฮงของเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว สงสัยแต้มบุญหมด
ก็คือเอ่อข้อมูลมีแค่นั้นเราไม่สามารถหาอะไรได้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนจบในตอนด้วยแล้วก็เลยเอาแต่ละตอนเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังและสำหรับวันนี้การ์ตูน delivery ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บาย